สบายดีพี่น้องป้องปายสู่ขู่สุคนมื้อนี้บ่าวซนกับพาพี่น้องเข้าป่ามาหาเลาะเบิ่งเห็ดอีกคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ลาลาแบบนี้เห็ดจะออกบ่นะครับมาลุ้นกันนะครับ พี่น้อง ตามบ่าวชนมาลุ้นเด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นำนะครับ ก็บ่เว้าหลายยายห่างแล้วครับพี่น้องจะได้บ่เสียเวลามาลุ้นกันเลยเด้อตามบ่าวชนมานะครับ ตามบ่าวชนมาดอกแรกแข้งหมานพี่น้อง จะหมานบ่นะครับ มาเบิ่งกัน มาลุ้นเด้อพี่น้องเด้อ มาลุ้นมาลุ้น นี่ญาติเห็ดนะมันเศร้าออกแล้วพี่น้องเอ้ยดอกแรกแห่งมันครับงามๆอยู่ ตามมาด้วยเห็ดเผึ่งนะครับ พี่น้องนี่ นี่เห็ดเผึ่งตัวนี้แกงแซ่บเลยนี่ เห็นบ่เวลาจับจะมีสี กับคามนะครับนี่ คือลักษณะที่มี สัตว์กินนะครับบ่ว่าเป็นกิ้งกือหรือหอยนะครับ หรือว่าสัตว์อื่นๆนะครับที่กินนี่ ก็แสดงว่าเห็ดนะบ่มีพิษเด้อพี่น้องเด้อก็มีบางคนที่มาเถียงบ่าวส้นว่า หากมันกินแล้วมันคันไปตายหมองอื่นเด้ไผสิเห็น พวกสัตว์นะครับ พวกสัตว์น่ะ ถ้าหากเห็ดที่มีพิษน่ะเขาจะบ่แตะต้องเลยนะครับ เขาจะรู้นะครับ ท่านผู้ชม คือมันสังเกตนะครับให้สังเกตนี่ มีหยังกินนี่ จะบ่เป็นอันตรายนะครับ คือพวกสัตว์ จะบ่กินเห็ดที่มีพิษนะครับบ่าวส้นอยู่กับเห็ดมานี่หลายปีนะครับ ชั่วชีวิตนะครับบ่เคยเห็นเห็ดพิษที่มีสัตว์กินนะครับ สัตว์จะบ่กินเห็ดพิษนะครับ พี่น้อง นี่ท่านผู้ชม โอ้นะครับ นี่มีดอกตูมอยู่เด้อพี่น้อง นี่รุ่นกันเด้อ โอ้ยเห็ดยามนี้พี่น้อง มีแนวกิน นะครับ นี่ โอ้ยบาน บาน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  โอ้ย เถ่าแล้วพี่น้อง แต่ยัง ได้ยังได้นะครับยังได้ นี่ตุ่มๆก็มี พี่น้อง อืมบาน พี่น้อง บาน นี่ครับไปแกงพี่น้องดอกบาน แกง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  นะครับ ดอกงามๆพี่น้อง เบิ่งนะครับดอกงาม โอ้ยสุดยอดสุดยอด นี่งามพี่น้อง เฮ้เจอแล้วดอกงาม เจอแต่ตัวแม่งกินพี่น้อง นี่เจอแต่ตัวสัตว์กินนะครับ โอ้ยดอกบัวอยากงามนะครับเพราะว่า เมื่อฝนนะครับพี่น้อง นี่งามพี่น้อง ดอกงามก็งามเลยพี่น้อง นะครับพ่อแกงแล้วพี่น้องพ่อแกงแล้ว พ่อแกงแล้ว นะครับโอ้ย อยู่นี่พื้น โอ้พี่น้อง ดอกตุบตูม ตุบตูมงามๆโอ้ยงาม สุดยอด นี่นะครับ ดอกงามๆพี่น้องเฮ้ย นี่พอแกงแล้วพี่น้องพอแกงแล้วพอแกงแล้ว ดอกไม้พี่น้อง เอ้ยดอกเดียวอ้าว เกาะไม้นี่ครับโอ้ย เกาะไม้หมุนเลย แม่ดอกเดียว แกงเสียบเลยเด้ เอ้ย ดอกงามๆพี่น้องดอกงามๆนี่ถ้ามันออกอีกมันจะงามแบบนี้นะครับเพราะว่าฝนตกนะครับ ดินแห้งแล้วมันจะแข็งและก็งามนะครับ นี่งามๆพี่น้อง อืมนะครับโอ้ เจอแต่ดอกงามๆพี่น้องนี่มีลูกน้อยน้ำ เห็นบ่พี่น้องนี่ เอ้ยหมาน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 พี่น้องหมาน แบบงามๆเลย สุดยอดสุดยอด นี่ แต่ว่าการออกนะครับพี่น้อง เห็ดออกบ่หลายคือรอบแรกนะครับรอบก่อนๆนั่นนะครับรอบนี้จะเจอต้นละดอกสองดอกนะครับจะบ่เจอหลายคือ รอบนั่นนะครับ นี่นะครับลักษณะ ต้นกอนะครับขาวๆนี่คือต้นกอเด้อพี่น้องเด้อ เป็นปลากอนะครับ แต่ว่าออกบ่หลายในรอบนี้นะครับ นี่จะเจอแบบ ทีละดอกสองดอกนะครับ นี่ครับ นี่แต่ว่าดอกงามพี่น้อง งามดีนะครับ นี่นะครับโอ้ยดอกสวยๆ งามๆเด้อพี่น้องเด้อ นี่นะครับ อือ อืม งาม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  งามงามพี่น้อง โอ้ งามงามโอ้ย มาพอดอกงามงามจักซี่ จักซี่จักซี่ เบิ่งพี่น้องงาม งามขนาดเลย นี่ แหม ว้ายแกงแซ่บๆมาเนี่ยพี่น้อง ลาแล้วแกงแซ่บแน่นอน ลุ้นกันพี่น้องฝนก็มืดฟ้ามัวดินมาแล้วพี่น้อง ฝนก็อาจจะตกเด้อพี่น้องเด้อ อาจจะได้กลับก่อนอาจจะบ่เต็มตาเด้อมื้อนี้ เพราะว่าฟ้าก็ฮ้องนะครับ แต่ว่าดอกงามดีเลยพี่น้อง นี่นะครับ ในรอบนี้ดอกงามนะครับ นี่สวยๆเลยพี่น้อง โอ้ยพอแกงแล้วซ้ำนี่ก็ได้นะครับ เอ้าพี่น้อง นี่ยังมีเห็ดระโง้กอยู่ด้วยนี่ นะครับ โอ้ยงามๆพี่น้อง เฮ้ยตุบๆงามๆเลยนี่ แหม คักอีหลี พี่น้อง นี่ มันหยังตัวนี้มันหยังมันหยัง ให้มันเลยนี่ เอาดูว่าเห็ดระโง้กสิออกอีกบ่พี่น้องนี่ เห็นบ่ นี่โอ้ย เห็ดระโง้กสิออกอีกบ่พี่น้อง อ๋อ พี่น้อง เห็ดระโง้กออกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ย นี่งามๆตุบๆงามๆเลยพี่น้อง ไม่หมานหมานหมานมานี่หมาน สุดยอดคนดวงดีพี่น้องเอ้ย นี่แหละ ไปหาเห็ดกับมานพะโลพะงาน หายามใดหมานยามนั่นนะครับ นี่โอ้ยเห็ดระโงกเหลืองงามๆเลยนี่พี่น้อง อุ้ยสุดยอด นี่นะครับ นี่ โอ้ย เห็ดระโงกขึ้นมาออกอีกพี่น้อง นี่ นารุ่นพี่น้องนารุ่นแบบนี้ดอกใหญ่พี่น้อง ดอกเดียว กินอิ่มแบบนี้ ล้นจอโทรศัพท์เลยนะครับดอกเดียวพี่น้อง นี่ เต็มตาเลยดอกเดียว สุดยอด งามงามพี่น้อง โอ้ยดอกใหญ่ งามๆเลย ความหักความมักบ่แลนกลุ่มคือดังซุ่มงุ่มต่อความหักมาพ่อพ่อคือกระท่องุ่มหัว แม้ว่าผู้เขาขันผาสั้นตันปองก็สิติดปีกเปลืองบินความไปหาพี่น้องเอ้ย นะครับพี่น้องก็ถึงช่วงท้ายของรายการสำหรับในคลิปนี้หมายนี้นะครับกับการเก็บเห็ดฮ่มก่อนะครับนี่นะครับ ก็ได้พอสมควรนะครับแต่ว่าอยากบานนะครับพี่น้อง เว้นมือหนึ่งไม่ได้มากระบานนะครับก็พอได้พอแกงนะครับท่านผู้ชมถึงว่าบหลายนะครับพี่น้อง มันก็ ออก คือ ฮ่มกอแต่ละฮ่มก็ออกประมาณดอกสองดอกนะครับบ่หลายคือ ช่วงนั้นนะครับช่วงแรกน่ะหลายนะครับท่านผู้ชม ก็คลิปนี้นะครับก็ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมนะครับ กับบ่มีอย่างไรนะครับขอบอกขอบใจพี่น้องสุขุสุขคนนะครับติชมกันมาได้เลยนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe นะครับกดกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อชอบให้กดไลค์นะครับใช่ให้กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปนำนะครับให้หมู่ได้ชมนำเด้อพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆนะครับมืดฟ้ามืดฝนฝนกำลังจะมานะครับพี่น้องนี่มืด ฝนไหลอยู่นี่นะครับฟ้าฮ้องตึงตึงตึงอยู่นะครับก็จะได้อำลาพาจากไปก่อนสำหรับในคลิปนี้นะครับขอให้พี่น้องอยู่ดีกินแซ่บอยู่เจ็บกินนัวล่ำล่ำรวยๆสู่ขู่สู่คนนะครับนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนแบมือมาให้ได้แก้วมณีโสดโทษให้อย่ามาพ่านม่านให้อย่ามาเบียดเด้อพี่น้องเด้อแล้วค่อยพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ